น้ำมันปลานะน้ำมันปลาในท้องตลาดมีเยอะมากหลายยี่ห้อคนชอบมาถามผมว่า ทำไมถึงต้องเลือกโอเมกทรีพลัส
ครับ
นะผมก็จะตอบว่า ถ้าคุณกินน้ำมันปลาที่อื่นคุณก็ได้แต่น้ำมันปลาแต่ถ้าคุณกินน้ำมันปลาของเราคุณได้ทั้งน้ำมันจมูกข้าวสาลีน้ำมันกระเทียมและวิตามินอ e และน้ำมันปลา นะฮะ คือรวมเอาน้ำมันดีๆที่มันดีต่อหัวใจและหลอดเลือดมาไว้ที่เดียวกัน
อืม
คุ้มไม่ต้องคิดเยอะบางคนแบบชอบจะเปรียบเทียบปริมาณ EPA เท่าไหร่ DHA เท่าไหร่อะไรเงี้ยปวดหัวนะฮะเอาเป็นว่าถ้าอยากกินน้ำมันปลากินของเราเป็นเม็ดเล็ก2แคปซูลนะครับกินง่ายนะที่สำคัญคือมีน้ำมันผิวส้มด้วยกลบกลิ่นคาวปลา
ว้าว
เวลาคุณกินน้ำมันปลายี่ห้ออื่นสักประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงคุณจะเรอออกมา
ว้า
เป็นอวนปลา นะฮะ คนข้างๆก็จะแบบ ชาวประมงนะฮะแต่ของเราถ้าเผลอเรอออกมาคุณจะได้กลิ่นส้ม
โอ้
นะ หอมๆนะฮะ ไม่เป็นที่รังเกียจของสังคมโอเคนะฮะที่สำคัญกว่านั้นนะครับ น้ำมันตัวนี้นะ ถ้าใครมีน้ำมันปลาอยู่ที่บ้าน กินยี่ห้ออื่นอยู่ กลับไปท้าพิสูจน์นะเอาเข็มเจาะน้ำมันปลาของคุณนะบีบลงไปในน้ำนะคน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 คุณจะเห็นเลยว่าสักแป๊บเดียวน้ำมันของคุณอ่ะมันจะลอยมาเป็นก้อนใหญ่ๆข้างบน
อืม
ถูกไหมน้ำมันมันไม่เข้ากับน้ำถูกไหม
ถูก
เพราะนั้นถ้าคุณกินน้ำมันปลาพวกนั้นเข้าไปในท้องจินตนาการนะดื่มน้ำตามแคปซูลแตกออกมาปุ๊บน้ำมันเป็นยังไงฮะ ลอยขึ้นมาข้างบนสักแป๊บหนึ่งคุณก็จะเลอออกมาไง แล้วเรื่องการดูดซึมไม่ต้องพูดถึงเพราะพอน้ำมันมันลอยเป็นก้อนใหญ่ๆข้างบนกว่ามันจะไปสัมผัสผนังลำไส้นาน ของเราเป็นไงฮะผมท้าพิสูจน์ถ้าคุณเอาแคปซูลนี้ไปเจาะแล้วบีบลงไปในน้ำนะแล้วคนคนคนนิดหน่อยนะ น้ำมันมันจะลอยก็จริงแต่มันจะแตกเป็นละอองละเอียดเล็กๆๆๆๆๆเล็กมากเป็นอนูเล็ก
อืม
นะครับซึ่งเราเคยส่งไปตรวจวิเคราะห์แล้วที่องค์การเภสัชนะ ด้วยเทคโนโลยี micronization มันทำให้อนุภาคเล็กถึง16ไมครอน
โอ้โห
นะครับ ทำให้ร่างกายเราดูดซึมไปใช้ได้เพราะนั้นเรื่องของการเรออะไรต่างๆจะน้อยแล้วการดูดซึมก็จะดีด้วย นะ ประโยชน์ไปหาอ่านเอานะเยอะแยะไปหมดนะ search ในอินเทอร์เน็ตก็จะเจอน้ำมันปลาให้อะไรบ้างเนาะ บอกวันนี้ก็จะจำได้ไม่หมดนะ คร่าวๆ EPA DHA เนี่ยเคยได้ยินละช่วยเรื่องหัวใจหลอดเลือดนะช่วยเรื่องของสมองความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ช่วยได้นะครับน้ำมันปลามีประโยชน์มากๆนะ ใครที่กลัวเรื่องหัวใจและหลอดเลือดใครที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาหรือที่บ้านทานของมันอย่างเงี้ยมีโอกาสที่ไขมันอุดตันเส้นเลือดไขมันอุดตันหัวใจเนี่ย ไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์ไม่อยากเป็นอัมพาตไม่อยากเป็นหัวใจวายกินน้ำมันปลา
อืม
โอเคไหมฮะ ใครที่กลัวความจำเสื่อม กินน้ำมันปลา นะ ใครที่มีปัญหาเรื่องข้ออักเสบกินน้ำมันปลา นะที่ต่างประเทศจะใช้น้ำมันปลาเป็นเรื่องของการแก้ปวดข้อเยอะ นะครับแต่ของเราเพิ่งจะเริ่มมีการพูดถึงเมื่อไม่นานมานี้เองนะ